First blood. First blood. First. First. First blood.
โอเคครับก็สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับช่อง SuMmer CH นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนด้านยิงปืนหัว Desert นะซึ่งเป็น patch ใหม่ในการตั้งค่าของผมนะเดี๋ยวเราไปดูตั้งค่าผมก่อนเลยนะ การตอบสนองนะครับผมใช้ที่การมองรอบ 98 นะครับผม แล้วก็การควบคุมนะครับผมปุ่มยิงผมใช้ที่ 65 นะ ผมย้ายมายิง 65 แล้วนะครับผมปุ่มยิงนะ โอเคเพราะว่าผมเล่นสายไฮไลท์บ่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบาย 3 ขั้นตอนในการยิงหัว 3 ระดับนะครับผมที่ผมเคยสอนไปในคลิปนะครับผมสามารถไปดูได้นะ อันดับที่ 3 นะครับผมก็เอาเป้าไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ลากขึ้นหัวนะ โอเค แล้วก็อันดับที่ 2 นะครับผมก็เอาเป้าไว้ตรงกลางตัวแล้วก็ลากขึ้นหัวนะครับผม ส่วนอันดับที่ 1 นะครับผมก็เอาเป้าไว้ด้านซ้ายหัวแล้วก็ลากขึ้นนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะมายิงอันดับ 2 นะครับผมซึ่งยิงตรงตัวแล้วก็ลากขึ้นนะเป็นจุดที่ลากง่ายสุดแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองยิงนะ คืออันนี้ผมตั้งค่ามาติดหัวตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะมี damage เหลืองบ้างเป็นบางส่วนนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เน้นแดงตามเคยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผม เห็นปะ อันนี้คือทุกคนสามารถสังเกตได้เลยนะครับผมว่าผมกดแค่ปุ่มลากขึ้นเฉยๆนะน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับผมลากปกติเนี่ยนะ คือลากขึ้นก็คือติดแดงเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผม เดี๋ยวลองตัวนี้เห็นปะโดนเลยนะครับผมยิงแล้วก็ยิงแล้วก็วางยิงแล้วก็วางนะครับผมเห็นปะ ถ้าเรารู้จังหวะการยิงหัวนะเราก็จะแบบมันก็จะมีความที่จะแบบรู้จังหวะในการยิงหัวนะครับผม เห็นปะ นี่นะผมดึงขึ้นเฉยๆนะ ผมดึงขึ้นเฉยๆเลยแล้วไม่ต้องแบบไม่ได้ดึงแบบเป็นตัว J เลยหรือยังไม่ได้ดึงแบบ ดึงน้ำหนักแรงเกินไปนะ นี่นะผมลากขึ้นเฉยๆนะครับท่านผู้ชม ตั้งค่าก็ปุ่มตามที่ผมบอกแล้วก็การตั้งค่าอะไรก็นี่ครับผม ที่ต้นคลิปเลยนะ ทุกคนสามารถลองเอาไปปรับแต่งหรือใช้ได้นะครับผม นี่ผมก็ลากขึ้นเฉยๆนะครับผม นี่เลยนะ เห็นปะ ก็อาจจะมี damage เหลืองนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็เน้นแดงนะครับ นี่นะลากขึ้นเฉยๆเลย นี่นะครับผม เห็นปะ damage ก็500 500หมดเลยนะ อาจจะมีติดเหลืองก่อนเม็ดแรกนะครับผมแล้วก็เม็ดต่อไปอาจจะเป็นหัวนะ ทุกคนลองเอามาฝึกยิงในนี้ก่อนได้นะครับผม ลองดูว่ามันจะยิงโดนจริงๆหรือเปล่านะนี่เห็นปะ ผมยิงสับยิงสับวิ่งนะเห็นปะ เห็นปะสับยิง นี่สับยิง นะ ก็ยังโดนนะครับผม อาจจะมีแบบดึงขึ้นดึงลงบ้างนะในแต่ละสถานการณ์นะครับผมถ้าอยู่ใกล้ๆเกินไปนะ ชักกระสุนก่อนนี่นะยิง ประมาณนี้นะ เห็นปะ นี่เห็นปะ คลิปในเรื่องการสอนอะไร3ระดับขั้นตอนผมก็สอนแล้วนะ นี่นะสามารถไปดูแล้วเอามาคอมโบกันได้นะผม นี่ยิงใหม่ยิงเห็นปะยิงเดินยิงปกตินะ เห็นปะ เนี่ย เห็นปะยังโดนนะ มันมีโอกาสติด 99.99% เลยนะครับผมลองเอาไปฝึกกันดูได้นะ นี่นะก็ประมาณนี้นะครับผมในการสอนยิงปืน Desert นะ patch ใหม่นะการตั้งค่าของผมเองนะครับผม ใครจะลองใช้หรือทุกคนลองเอาไปนำใช้ได้นะผมไม่ว่าเลยนะนำไปใช้ได้ลองเอาไปปรับแต่งตามท่านผู้ชมหรือตามความชอบการที่แบบท่านผู้ชมเลยทำได้เลยนะครับผม ผมก็มาสอนแนวทางดีๆแล้วก็ยังเหลืออีกหลายปืนเลยนะครับผม โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการสอนและทำคลิปใหม่ๆของผมนะ ผมก็สอนเรื่อยๆนะครับผมยังเหลืออีกเยอะเลยหลายปืนผมอาจจะสอนปืนเดิมบ้างเพราะว่าอาจจะมีคนขอมานะครับผมว่าแพทใหม่อยากให้สอนนะครับผม ผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมปืน Desert นะผมก็ไม่ได้สอนปืน Desert มาตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็น คลิป Desert คลิปใหม่ล่าสุดนะครับผมที่ผมจะสอนและเอาให้ทุกคนได้รับชมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ